หลังจากสานลายสองยืนขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็เอามาตกกาบ ตกกาบเพื่อสิเปลี่ยนลายไปเป็นลายสองนอนคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ยกหนึ่งวางหนึ่ง ยกหนึ่งวางหนึ่ง ข้ามสองข้ามสาม เส้นหนึ่งข้ามสอง เส้นหนึ่งข้ามสาม มันอยากมืดบ่พี่น้อง มันยังเช้ามืดอยู่ <laughs> ถึงอีกอย่างหนึ่งมันบ่แดดมัน ยกเส้นหนึ่งวางเส้นหนึ่งไปจั่งซี้เรื่อยๆ สำคัญก็คือ ข้ามสองข้ามสาม <coughs> เส้นหนึ่งข้ามสอง เส้นหนึ่งข้ามสาม เพื่อจัดระเบียบให้เส้นตอกมันมาอยู่ในแนวเดียวกัน แต่ว่าคันออกจากสองนอนไปเป็นสองยืนนี่พัด ยกสองวางสองให้ข้ามสองข้ามสามเด้ ยกสองเส้นวางลงสองเส้น ให้มันเป็นข้ามสองข้ามสามคือกัน ยกสองวางสอง แต่ว่าทางนี้มันเป็นทางกลับกัน เนี่ย มันสิขึ้นไปเป็น คันเฮาตั้งขึ้นจั่งซี้ มันก็สิเปลี่ยน นี่เด้ เปลี่ยนจากสองยืนไปเป็นสองนอน มันก็ต้องได้ยกหนึ่งวางหนึ่ง เพื่อให้เส้นตอกได้อยู่ในแนวเดียวกัน มันกลับกันซื่อๆ พี่น้อง ตามที่จริงออกมาก็คือกัน แต่ว่าวิธีเฮ็ดมันบ่คือกันซื่อๆ แต่ว่าออกมาหั่นสิเป็นแบบเดียวกัน เป็นข้ามสองข้ามสามคือกัน นี่เอิ้นว่าตกกาบ ลายตกกาบ คันสิเปลี่ยนลายแต่ละเที่ย สิเปลี่ยนลายแต่ละเที่ยวนี่ก็ต้องได้มาตกกาบก่อน ลายข้างกระแต เพิ่นสานลายข้างกระแตคือกัน ลายข้างกระแตนี่แฮ่งได้ตกกาบหลาย ไปเทิงทั้งข้าง ไปเทิงทั้งตั้ง ทั้งแข้ง <laughs> แต่ว่าบ่ได้สานจักเทื่อดอกลายข้างกระแต เห็นแต่เพิ่นสาน แต่ว่าก็คันเฮ็ดก็สิเป็นอยู่ดอกหวา ช่วงหลังๆ บ่ค่อยได้เอางานจักสานมาให้เบิ่งปานใด <laughs> มีแต่งานอันอื่น เฮ็ดอันอื่นก็เอาอันอื่นให้เบิ่ง ต่อไปก็สิแล้วกระติบข้าวแล้วก็สิเฮ็ดของอยู่ดอกพี่น้อง กำลังสั่งไม้เพิ่นอยู่ สั่งให้เขาเจ้าเอาไม้มาให้ ไม้ไผ่ ไผ่บ้าน จักมื้อใดเพิ่นจะมาให้ สานของสานกะต่าให้พี่น้องเบิ่ง <coughs>
เจ้าก็คือว่าไปถามข่าวเพิ่นเลย พ่อดองเพิ่นสิมาอยู่บ่
สานรอบแล้วก็จัดพี่น้อง จัดก็ง่ายๆ ดอก ออกมาก็สิเป็นแบบนี้ ตกกาบ บัดนี้เฮาสานกลับก็สิเป็นลายสองนอนบัดนี้พี่น้อง สองนอนก็ยกหนึ่งวางหนึ่งข้ามสอง ยกขึ้นมาเส้นหนึ่งวางลงไปเส้นหนึ่งข้ามสอง ยกเส้นหนึ่ง วางลงเส้นหนึ่ง ข้ามสองเส้น สานไปขึ้นไปจนกว่าพุ้นละ จนกว่ามันสิพอเอา จนกว่าเฮาสิพอม้วน นี่ สานไปนำ จัดไปนำ ตอกเส้นน้อยมันได้ใส่ตอกหลายเส้นหลายหมู่ <coughs> 60 หมู่แต่ละข้าง มันตอกเส้นน้อย ใส่ตอก 60 หมู่ สานก็อาจสิบ่ถนัดปานใดพี่น้อง เพราะว่าเฮาเบิ่งผ่านกล้อง <laughs> เบิ่งในจอโทรศัพท์ <coughs> ว่าเอากล้องมาตั้งไว้ทางหน้ามัน คันบ่ซั้นพี่น้องก็สิบ่เห็นชัด เพื่อต้องการให้มุมกล้องได้อยู่ในระดับสายตาผู้เบิ่ง <coughs> ให้เห็นเสมือนพี่น้องเป็นผู้สานเอง มันมืด ถ้ามันมืดก็ <laughs> บ่เห็นชัดปานใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บ่ได้เปิดไฟ มันยังเช้าอยู่ เทิงฟ้าก็มืดมื้อนี้ ฝน คือฝนสิตก หากบ่ตกดอก อากาศหนาวลงมา รอบพอดี อากาศหนาวๆ เย็นๆ พี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่เท่าใดมื้อนี้ วันอาทิตย์ที่ 11 กุมภา นี่ เฮาจัดแล้วก็สิเป็นแบบนี้ บัดนี้เฮาก็สิสานกลับมาทางนี้ บัดนี้สานกลับไปกลับมาจนกว่าพี้ละ จนกว่าขึ้นมาพอม้วนพี้ละ จะค่อยสิพอ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ซะก่อน คลิปต่อไปก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ติดตามกันไปเรื่อยๆ พุ้นละ ต่อไปก็สิเอาสานข้องให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ผู้อยากเบิ่งข้องก็มีอยู่ เพราะว่า <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ